ทุกคนวันนี้ชาบูก็จะพาทุกคนไปเปิดโลกของ RO และ Ragnarok Online Zeny ทุกที่ทุกเวลา Zeny ซื้อได้ทุกสิ่ง สามารถเล่น beta ได้ตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้ เสน่ห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ Ragnarok M Classic จุดเด่นของเกมนะคะ Classic RO ไม่มีร้านค้าเข้ามารบกวน เพียงแค่คุณผจญภัยและทำ quest เพื่อสัมผัสความคลาสสิกที่คุณหลงใหล มีระบบต่อสู้ออฟไลน์ไม่ว่าคุณจะยุ่งแค่ไหนก็ยังตามทัน แถม monster ทุกตัวในเกมยังสามารถ drop อุปกรณ์ การ์ด และเครื่องประดับศีรษะ หากคุณโชคดี การ์ดดีๆอาจจะทำให้คุณรวยในชั่วข้ามคืนกันเลยทีเดียว แถมมีบัตรรายเดือนฟรีตลอดชีพด้วยนะ เพียงแค่ login คุณก็สามารถรับบัตรรายเดือนฟรี ยังมีระบบสร้างการ์ด MVP ทุกสัปดาห์ทำให้การพัฒนาเป็นเรื่องง่ายขึ้น มี 6 อาชีพคลาสสิกพร้อมพัฒนาฟรี สร้างกิลด์แล้วพบเพื่อนใหม่ และมี dungeon สุดท้าทาย แต่ละแห่งมีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจ และบอสที่แข็งแกร่งสุดๆ เมืองที่คึกคัก ป่าที่เงียบสงบ และ dungeon ที่ลึกลับ ทุกที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของจักรวาล RO ที่จะพาทุกคนเข้าสู่โลกแห่งเวทมนต์ สามารถเล่น Ragnarok M Classic เล่นได้ทั้งใน iOS Android และก็ใน PC ได้เลย เกมที่ใช้ Zeny ซื้อได้ทุกอย่าง เราไปสนุกกับการผจญภัยใน RO เน้นประสบการณ์การเล่นอย่างแท้จริง แล้วมาเจอกันในเกมนะ